คุณเคยเป็นแบบนี้ไหมครับ ตั้งใจจะทำงานบ้าน แต่ไปดู TikTok ยาวสามชั่วโมงจนไม่ได้ทำงานบ้าน จะอ่านหนังสือ แต่ดูแต่ไปดูคอนเทนต์ใน YouTube จนนอนหลับ คุณไม่ได้ขี้เกียจหรอกครับ แต่คุณยังไม่เข้าใจตัวเองดีพอ และวันนี้ผมมี สิบ วิธีที่จะช่วยคุณเลิกขี้เกียจ ไม่ใช่แค่ชั่วคราว แต่เป็นการเปลี่ยนระบบความคิดใหม่ ที่จะช่วยให้คุณเลิกขี้เกียจได้แบบถาวร ไปฟังกันครับ หนึ่ง เปลี่ยนคำว่าขี้เกียจเป็นกลัว เพราะจริงๆแล้วคุณไม่ได้ขี้เกียจหรอกครับ แต่ว่าคุณกลัว กลัวทำไม่ดีพอ กลัวล้มเหลว กลัวเจอความจริงว่าเราไม่เก่ง ลองสังเกตว่าเวลาเราขี้เกียจจริงๆ คือช่วงที่เรารู้ว่าบางอย่างท้าทาย ให้คุณถามตัวเองว่าจริงๆแล้วฉันกลัวอะไรอยู่ แล้วค่อยๆทำเรื่องนั้นอย่างช้าๆแบบใจเย็นครับ มีนักเรียนคนหนึ่งในคลาสกลัวการพูดต่อหน้าคนมาก เขาบอกว่าผมขี้เกียจฝึกพูดครับ แต่พออาจารย์ถามลึกลงไป เขาพูดว่าจริงๆแล้วผมกลัวครับ กลัวคนอื่นจะหัวเราะหัวเราะเยาะเวลาผมพูด ผมพูดผิด ความขี้เกียจคือเกราะป้องกันตัวเราจากความกลัว เมื่อคุณรู้ว่าฉันไม่ได้ขี้เกียจ แต่ฉันกลัว คุณจะกล้าเผชิญกับมันได้ตรงๆ สอง หยุดรอแรงบันดาลใจ เพราะคนส่วนใหญ่ขี้เกียจเพราะรอให้รู้สึกอยากทำ แต่ความลับคือแรงบันดาลใจมันจะมาตอนที่คุณเริ่มลงมือทำแล้วต่างหาก ให้ตั้งเป้าหมายว่า ให้ตั้งเป้าเลยว่าฉันจะเริ่มในห้านาที พอผ่านไปห้านาทีแรกส่วนใหญ่จะทำต่อเองได้เองครับ สตีเวน เพรสฟิลด์ นักเขียนชื่อดังบอกว่าผมไม่เคยรอแรงบันดาลใจเลย เพราะมันจะมาหลังจากที่ผมนั่งลงและเริ่มเขียนพิมพ์คำแรกเสมอ ในโลกของคนที่สำเร็จไม่มีใครรอแรงบันดาลใจทุกคนเริ่มก่อน แล้วแรงบันดาลใจจะตามมาเองครับ สาม ตัดสินใจในสามวินาที มีงานวิจัยจากกองทัพว่าสมองคนเราจะเริ่มคิดเลี่ยงสิ่งที่ไม่อยากทำในสามวินาทีแรก ถ้าคุณลุกเลยก่อนสามวินาทีเท่ากับคุณชนะ ถ้าคุณแต่ถ้าคุณคิดนานเกินสามวินาที สมองจะหาข้ออ้างทันที เทคนิคนี้เรียกว่าสาม Second Rule อย่ารอให้คิดนาน ลุกก่อนคิด เมล โรบินเขียนหนังสือชื่อ ห้า Second Rule แต่เธอบอกว่าจริงๆแล้วสามวินาทีแรกคือ Critical Time ที่สมองของเราจะตัดสินว่าจะทำหรือจะเลี่ยง ในตอนที่เธอหมดตัวหนี้สินล้นตัว เธอใช้วิธีนับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แล้วลุกจากเตียง ไม่รอคิด ผลคือชีวิตของเธอพลิกจากศูนย์กลายเป็นนักพูดระดับโลกครับ สี่ สร้างระบบไม่ใช่แค่เป้าหมาย เป้าหมายคือปลายทาง แต่ระบบคือเส้นทาง คนขยันไม่ได้ขยันเพราะมีเป้าหมายใหญ่ แต่เพราะเขามีระบบเล็กๆที่ทำทุกวัน เช่น ตั้งนาฬิกาปลุก การตื่นเวลาเดิม การจัดโต๊ะทำงานให้สะอาด และการมี to do list ว่าในทุกๆวันต้องในทุกวันนี้ต้องทำอะไรบ้างครับ ห้า หยุดทำหลายอย่างพร้อมกัน การทำหลายอย่างเท่ากับการไม่ทำอะไรเลย พอสมองสับสนมันเลือกขี้เกียจแทน ให้คุณลองโฟกัสทีละเรื่อง ใช้เทคนิคโปโมโดโรคือทำงาน ยี่สิบห้า นาที พัก ห้า นาที คุณจะเลิกหลอกตัวเองว่าคุณ multitask ได้ ทั้งที่จริงๆแล้วไม่ได้ทำสักอย่าง บิลเกตเคยให้สัมภาษณ์ว่าผมประสบความสำเร็จเพราะว่าผมรู้ว่าอะไรควรโฟกัส เขาไม่ทำสิบโปรเจกต์พร้อมกัน แต่จะจบหนึ่งโปรเจกต์แล้วไปต่อ เพราะเมื่อคุณรู้ว่าอะไรต้องทำตอนนี้ สมองจะไม่ตีกลับ หก จัดโต๊ะเปลี่ยนที่นั่ง ขี้เกียจหลายครั้งไม่ได้มาจากตัวเรา แต่มาจากสภาพแวดล้อม ถ้าที่นั่งคุณคือเตียง สมองจะเข้าสู่โหมดพัก ถ้าเปลี่ยนมานั่งโต๊ะที่สะอาด โล่ง มีแสงสว่าง สมองจะเข้าสู่โหมดทำงาน การจัดห้องคือการจัดพลังชีวิตไปในตัวครับ เจ็ด ใช้แรงเฉื่อยให้เป็น แรงเฉื่อยไม่ได้มีแค่ในฟิสิกส์ แต่เกิดขึ้นจริงกับชีวิต ถ้าคุณขี้เกียจมาต่อเนื่อง มันจะขี้เกียจ มันจะยิ่งขี้เกียจ ถ้าคุณเริ่มทำอะไรสักอย่าง คุณจะอยากทำมันต่อ ดังนั้นเวลาไม่มีแรงให้เริ่มขยับนิดเดียว เช่น ลุกไปล้างหน้า การเดินรอบบ้าน มันจะต่อยอดไปสู่สิ่งอื่นได้เองครับ แปด หาคนรอบข้างที่ขยัน คุณคือค่าเฉลี่ยของห้าคนที่คุณใช้เวลาได้มากที่สุด ถ้าคุณอยู่กับคนที่ผัดวันประกันพรุ่ง คุณก็จะผัดวันประกันพรุ่ง ถ้าคุณอยู่กับคนที่มีไฟ ทำอะไรต่อเนื่อง พลังของเขาจะดึงคุณขึ้นมา ถ้าไม่มีใครแบบนั้น ลองดูใน YouTube ที่เป็นแรงบันดาลใจแทน คุณกำลังดู คุณกำลังทำสิ่งนี้อยู่แล้วในตอนดูคลิปนี้ครับ มีงานวิจัยจาก ฮาร์วาร์ด บอกว่าน้ำหนักของเพื่อนของคุณส่งผลต่อโอกาสที่คุณจะอ้วน ไม่ใช่แค่เรื่องกิน แต่รวมถึงนิสัย การเงิน และวินัย อยู่กับคนที่ทำเยอะ คุณจะไม่กล้าหยุด และถ้าคุณไม่มีคนรอบข้างแบบนั้น สร้างมาจากออนไลน์ก็ได้ครับ วิธีที่เก้า เขียนบันทึกทุกวัน ไม่ต้องยาว แค่ห้าบรรทัดก็พอ สิ่งนี้จะบันทึกพลังให้คุณเห็นว่า แม้ว่าคุณจะมีวันที่แย่ แต่คุณก็ทำอะไรบางอย่างได้ และเมื่อสมองเริ่มเห็นตัวเองว่าเห็นตัวเองเป็นคนที่ทำได้ มันจะเลิกขี้เกียจเอง ทิมเฟอร์ริสเขียนบันทึกทุกเช้า โดยไม่ต้องมีหัวข้อ เขาเขียนว่าตอนนี้รู้สึกอะไร กังวลอะไร เขาบอกว่าถ้าไม่เขียน สมองของผมจะพาความกลัวมาขวางทุกงาน บันทึกไม่ใช่เรื่องสวยงาม แต่มันคือการระบายสิ่งลบออกจากสมองครับ สิบ ให้อภัยตัวเองแล้วเริ่มใหม่ ไม่มีใครไม่เคยขี้เกียจ แต่คนที่ประสบความสำเร็จคือคนที่ล้มแล้วลุกเร็ว ไม่ใช่แค่เคยล้ม ถ้าคุณเคยพัง เคยขี้เกียจมาตลอด ให้อภัยตัวเองในวันนี้ครับ แล้วลุกขึ้นอีกครั้งแบบคนที่พร้อมจะชนะ เจ เค Rowling เคยเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ตกงาน ซึมเศร้า และเขียนแฮร์รี่พอตเตอร์บนกระดาษที่ใช้แล้ว เธอเคยล้มเหลวทุกอย่างในชีวิต แต่เธอให้อภัยตัวเองแล้วลุกขึ้นมาทำอีกครั้ง ตอนที่เธอล้ม เธอบอกตัวเองว่า อย่างน้อยฉันยังมีมือพอที่จะเขียนอะไรสักอย่างได้ สรุปอีกครั้งนะครับ สิบ วิธีเลิกขี้เกียจมีอะไรบ้าง หนึ่ง เปลี่ยนคำว่าขี้เกียจเป็นกลัว สอง หยุดรอแรงบันดาลใจ สาม ตัดสินใจภายใน สาม วินาที สี่ สร้างระบบประจำวัน ห้า ทำทีละอย่าง หก จัดโต๊ะ จัดสภาพแวดล้อม เจ็ด ใช้แรงเฉื่อยให้เป็น แปด อยู่กับคนที่ขยัน เก้า เขียนบันทึกทุกวัน สิบ ให้อภัยตัวเองแล้วเริ่มใหม่ ถ้าคุณเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ผมฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเอง ที่ผมจะนำมาให้คุณในทุกสัปดาห์ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ